คืนเดือนดับ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเวลาที่ดวงวิญญาณจะกลับมาเยือน และนี่คือจุดเริ่มต้นของประเพณีโบราณในภาคอีสาน ที่เรียกว่า ข้าวประดับดิน
คืนเดือนดับ ชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นเวลาที่ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ จะกลับมาเยี่ยมลูกหลาน ประเพณีโบราณที่เรียกว่า ข้าวประดับดิน จึงถือกำเนิดขึ้น เพื่อให้ลูกหลาน ห่อข้าวเล็กๆ ใส่กล้วย ใส่ข้าวต้มมัด แล้วนำไปวางไว้ตามป่าช้า ริมทาง หรือเชิงตะกอน เพื่ออุทิศแก่ผู้ที่ตายไปแล้ว ทั้งญาติ และวิญญาณไร้ญาติ คืนหนึ่ง มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง แอบตามผู้ใหญ่ไปที่ป่าช้า เขามองเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ ค่อยๆ วางห่อข้าวลงบนพื้นดินเงียบงัน แต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เขาเผลอหยิบห่อหนึ่ง ขึ้นมาแอบเปิด เงาดำเหล่านั้น มีมือซีดขาว เหี่ยวแห้ง ค่อยๆ เอื้อมมาหาเขา พร้อมเสียงกระซิบแหบพร่า คืนข้าวกู คืนข้าวกู เด็กหนุ่มตกใจสุดขีด เขาทิ้งห่อข้าวลงกับพื้น แล้วเงาวิญญาณนับสิบก็กรูกันเข้าใส่ห่อข้าวนั้น เสียงเคี้ยว เสียงขย้ำ ราวกับฝูงสัตว์ตายอดตายอยาก ที่รอกินสิ่งนี้มาเนิ่นนานหลายร้อยปี รุ่งเช้า ชาวบ้านพบเด็กหนุ่มนอนหมดสติอยู่ข้างป่าช้า ในมือเขายังกำห่อข้าวแน่นอยู่ แต่เมื่อคลี่ออก ในห่อนั้น